ดืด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 นี่เอาไทยดูพี่ไหม ดูพี่ไหมเร็ว เอ้ยอืมเอาแล้ว <laughs> อ้ายเค็มไหมลูก
เค็มมากค่ะพ่อ
จึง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 เออ
ยาว ทรายตรงนี้นุ่มมาก
จึม
เอาแค่นี้จะเตะไมโคนแค่นี้ใช่ไหม
นี่ครับ เรามาดูนะครับวันนี้ ดูพี่ไหม กับน้องอาวไทย โอ้โหยแดดจึงแรงเลยนะครับวันนี้อ้ายอาวไทยกินทรายแล้วอ้ายอร่อยแล้วอาวไทยอ้ายอาวไทยกินทรายแล้ว อร่อยไหม
ตายมันกินไม่ได้
เออมีขั้นตอนว่าเย้ กินเต็มปากเลย
รสชาติเหมือน
อ้าย
พี่หมา
อันแมนว่าไหนลูก
พ่อไปเอาไปจับไปเดินเล่นน้ำทะเลหน่อยนะ
พี่ไปเล่นด้วย
อันไม่ใช่
เดี๋ยวพี่ไปเอาแว่นตาก่อนพี่จะลุยเต็มที่
อันนี้ อันนี้